โรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษ สังกัดมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จัดตั้งเป็นแหล่งที่ หก ของประเทศไทย ตั้งอยู่บริเวณ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตศรีสะเกษ เลขที่ เจ็ดสิบสี่ หมู่ สิบ ตำบลโพ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ โรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษ สังกัดมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จัดตั้งขึ้นตามนโยบายรัฐบาลที่ต้องการยกระดับและพัฒนามาตรฐานทางการศึกษาให้ได้เทียบเท่านานาอารยประเทศ ตลอดจนเสริมสร้างคุณภาพและพัฒนามาตรฐานของนักกีฬาให้มีความสามารถเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติได้อย่างดีขึ้น ปรัชญา พลศึกษาและกีฬา พัฒนาคน พัฒนาชาติ วิสัยทัศน์ สถานศึกษาที่มีความเป็นเลิศด้านกีฬาในภูมิภาคอาเซียน พันธกิจ หนึ่ง จัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านกีฬา สอง บริการวิชาการด้านพลศึกษาและกีฬา สาม ทนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม และส่งเสริมความเป็นไทย สี่ พัฒนานักเรียนด้านกีฬาสู่ความเป็นเลิศให้ถึงศักยภาพสูงสุดของแต่ละบุคคล อัตลักษณ์ ทักษะดี มีน้ำใจนักกีฬา พัฒนาสังคม เอกลักษณ์ สถานศึกษาที่พัฒนากีฬาสู่ความเป็นเลิศ คติพจน์ กยิราเจ กยิราเถนัง ทำอะไร ทำจริง ผู้บริหาร โรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษ ดอกเตอร์รัชนีวรรณ สันตวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากีฬา นายมานพ โพพันธ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน นายเจริญ อนันต์เอื้อ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางนวรัตน์ สมพร รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร นายสุนันท์ นุ่นสัง นโยบายการบริหารงาน ด้านการจัดการศึกษา พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สื่อ การวิจัย และนวัตกรรมการเรียนการสอน ให้มีความทันสมัย และความก้าวหน้าทางวิทยาการ พัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยคำนึงถึงการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นสำหรับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีความคิดสร้างสรรค์ ใส่ใจในนวัตกรรม มีวิจารณญาณ แก้ปัญหาเป็น มีทักษะการสื่อสารที่ดี มีจิตบริการ ทักษะในการดำเนินชีวิต และดำรงตน บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่ไปกับการพัฒนาด้านกีฬาของผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ ให้ถึงศักยภาพสูงสุดของแต่ละบุคคล ด้านการบริการวิชาการแก่สังคม พัฒนาคุณภาพด้านการบริการวิชาการแก่สังคม เพื่อส่งเสริมให้เด็ก เยาวชน และประชาชน มีความรู้ความเข้าใจในการดูแลสุขภาพ การออกกำลังกาย การเล่นกีฬา และกิจกรรมนันทนาการ นำไปสู่การมีสุขภาวะที่ดี ด้านการทนุบำรุง ศิลปะ และวัฒนธรรม ส่งเสริมการดำเนินงานด้านการทนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม ประเพณีไทย เพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับเด็ก เยาวชน และประชาชน มีความรู้ความเข้าใจในความแตกต่าง ทางวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่น ภาคภูมิใจในความเป็นไทย เป็นพลเมืองที่ดี ยึดมั่นในวิถีชีวิตและการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ด้านการกีฬา ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษ ด้านการกีฬา สู่ความเป็นเลิศ ให้ถึงศักยภาพของแต่ละบุคคล เสริมสร้างความร่วมมือด้านกีฬากับสมาคมกีฬา องค์กรทางการกีฬา หรือองค์กรวิชาชีพ เสริมสร้างประสบการณ์ในการแข่งขันกีฬา ทั้งในระดับชาติและนานาชาติ ส่งเสริมการนำองค์ความรู้ งานวิจัย และนวัตกรรมด้านศาสตร์การกีฬา ไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนากีฬา รวมทั้งส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ด้านการกีฬา ให้ได้รับการพัฒนาศักยภาพเพิ่มขึ้น ด้านการบริหารจัดการ พัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการ ด้วยหลักธรรมาภิบาล จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ โดยนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการพัฒนา ระบบการประกันคุณภาพการศึกษา รวมทั้งส่งเสริมการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ โรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษ สังกัดมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ดังคำขวัญที่ว่า มุ่งมั่นฝึกกีฬา รักษาวินัย ตั้งใจเล่าเรียน พากเพียรทำดี